สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชม ผู้ที่มีพลังงานดึงดูดเข้ามารับชมคลิปในวันนี้นะครับ กลับมาอีกแล้วกับการอ่านไพ่ กับหัวข้อคลิปวันนี้วันลอยกระทง super full moon ครั้งสุดท้ายของปีนี้นะครับ พลังงานของความมั่งคั่ง ความมั่นคง พลังงานราศีพฤษภ หัวข้อคลิปไม่มีนะฮะ ลองดูว่าไพ่จะบอกอะไร กับเรา ขอบคุณทุกๆการรับชมนะครับ การติดตามคอมเมนต์ใดๆเป็นกำลังใจให้กัน หรือว่าเพื่อนร่วมทางนะฮะ ขออนุญาตเช็คพลังงาน Four Pentacle Four Pentacle การเก็บ การรักษาการไม่มั่นใจการ พลังงานของความ ไม่มั่นใจ ความ play safe เก็บเอาไว้ไม่ให้ใครรู้ เป็นคนที่มีความพอใจความสุข เปี่ยมล้น ความพอใจความ ไม่ เปรียบเทียบ ไพ่ The Magician เจ้าของคลิปเป็นคนพิเศษ นะฮะ เป็นคน ก็ The Magician อะ ผู้พิเศษ นักเวท ผู้ที่มีพลัง เป็นคนเก่ง การตัดสินใจ พลังงานของความที่ เด็ดเดี่ยว เป็นคน เชื่อมั่นในตัวเองเนาะเชื่อมั่นในตัวเองถ้าตัดสินใจอะไรก็ไม่จำเป็นต้องฟังใครอ่ะ ไม่จำเป็นต้อง ฟังใครสามารถตัดสินใจได้ด้วยตัวเอง แต่ตอนนี้คล้ายๆกับมีความ กังวล เกี่ยวกับ ทรัพย์เลยแหละ แต่ก็ยังมีแต่ก็มีความสุขนะไม่ใช่ว่าไม่มีความสุขแต่แค่ติด บล็อกเรื่องนั้นเฉยๆติดบล็อกเรื่องเงินเฉยๆแค่มีความกังวลเรื่องเงินเฉยๆแต่ว่ากินอิ่มนอนหลับดีมีความสุข Queen of Swords ปัญหาใดๆก็จัดการได้ เป็นคนที่ตัดสินใจเด็ดขาด ปัญหากับปัญหาใดหนักๆแค่ไหนก็ผ่านมาได้ แก้ปัญหาให้คนอื่นได้ด้วยไม่ใช่แก้ให้แต่ตัวเอง นะโอ้ทำไมกล้องไม่ auto focus ไพ่อยากบอกอะไรไพ่จะจักรวาลจะช่วยอะไร แล้วจะเป็นยังไงต่อ The Devil ความกิเลสความอยากได้ความอยากมี The Devil อันนี้คือไพ่ของ ดอกไม้เต็มมือแล้วแต่ก็ยังอยากได้ดอกไม้อีกจากผู้หญิงหมายถึงว่า ไม่รู้จักพอ ไม่ เห็นในสิ่งที่ตัวเองมีไม่พอใจในสิ่งที่ตัวเองมี ตัวเองมีดอกไม้เต็มกำมือแล้วแต่ก็ยังอยากได้เพิ่มอีกอยากขอจากผู้อื่นอีก ไม่เห็นคุณค่าของสิ่งที่มีไม่เห็นดอกไม้ในมือตัวเอง เห็นแต่ดอกไม้ในมือของคนอื่น The Devil Devil นี้เป็นพลังงานเบาๆพลังงานแค่ไม่รู้จักพอแค่อยากได้เพิ่ม Eight of Cup ทิ้งกับความรู้สึกเก่าๆทิ้งกับตัวตนเก่าหันหลังให้กับสิ่งเก่า หันหลังกับสิ่งที่ตัวเองเป็น ความยึดมั่นถือมั่นความ อยากได้ของคนอื่นความไม่เห็นคุณค่าของตัวเองทิ้งมันไปทิ้งนิสัยนี้ ความอยากได้ของคนอื่นหนึ่งความ ไม่เห็นคุณค่าของสิ่งที่ตัวเองมีหนึ่ง นะ โอ้ความอยากได้ของคนอื่นนี่หนักหนาอยู่King of Cup เราสิ่งที่เรามีนั้นสิ่งที่เราจะได้รับ สิ่งที่เป็นของเรานั้นมันดีกว่านั้นมากมายมากเหลือ นะจอกทองคำ จอกทองคำดื่มน้ำศักดิ์สิทธิ์จอกทองคำศักดิ์สิทธิ์ดื่มน้ำจากน้ำตก ต้นน้ำนะฮะ น้ำหนึ่ง สิ่งที่เราจะได้รับนั้นมันเป็นความรู้สึกของเพชรของน้ำหนึ่งน้ำแร่ต้นน้ำน้ำแร่จากต้นน้ำอย่างใดๆดีกว่านั้นมาก Two of Cups การแลกเปลี่ยนพลังงาน ความรัก ความรู้สึก แบ่งปันความรู้สึก มีคู่ คู่ของคุณนั้น ดีเหลือเกิน กับ Nine of Swords ความ กังวลกับปัญหา ภายภาคหน้า ปัญหาที่เผชิญ ความกังวลใดๆนั้น ความกังวลของคุณนั้น อย่างน้อยคุณก็ไม่ได้อยู่คนเดียว อย่างน้อยก็ยังมีคนที่รับฟังคุณ คนที่อยู่ข้างๆคุณ สรุปสั้นๆตอนนี้ กับความกังวลในเรื่อง ปัจจัยเรื่อง เขาเรียกอะไรนะ นั่นแหละวัตถุความกังวลเรื่องวัตถุใดๆนั้น มันอาจจะเป็นแค่คุณ เปรียบเทียบหรือคุณ ไม่เห็นคุณค่าของสิ่งที่มี 1 อยากได้ของคนอื่น 2 นะฮะ แล้วก็ไม่รู้จักพอ 3 นะฮะ เลิก หันหลังให้กับความรู้สึกนี้ หันหลังให้กับนิสัยนี้นะครับผม แล้วรับความรู้สึกใหม่ ความรู้สึก จากจอกทองคำ ความรู้สึกที่มีคุณค่ากว่านั้นมาก สิ่งที่คุณ เป็นของคุณนั้นมันมีค่ามากกว่านั้นมากนะฮะ อย่าได้กังวลเลย อย่าได้กังวล อย่าได้คิดไปก่อน อย่าได้คิดไปไกล กับปัญหาที่จะอยู่ในภายภาคหน้านะฮะ แบ่งปันแชร์พลังงาน โอ้ยชอบไพ่นี้จังเลย ถูกครับ แบ่งปันพลังงานกับคนที่อยู่ข้างๆ แบ่งปันความรู้สึกที่อยู่ข้างๆนะฮะ อย่าได้กังวลเลย คุณนั้น Judgment The Last Judgment มาอีกแล้ว The Last Judgment สัญญาณสุดท้าย โอกาสสุดท้าย การไม่ใช่โอกาสสุดท้ายหรอก คือการตื่น การทิ้งตัวตนเดิมกับความนั่งหมองเศร้าเนี่ย ติดปีกโบยบิน รถแล่นเกิดไม่คือติดปีกอะ จากหนอนดักแด้กลายเป็นผีเสื้อ Queen of Cup รักษาความรู้สึกช่วยเหลือความรู้สึกช่วยเหลือผู้คน Queen of Cup เป็นผู้ที่รักษาความรู้สึกด้วยตัวเองและคนอื่นด้วยเริ่มต้นกับความรู้สึกกับ Cup เป็นเรื่องของความรู้สึกปรับอารมณ์ปรับตัวเองจริงๆ อันนี้ในแก้วมีอะไรอ่ะมีปลากระโดดออกมาจากถ้วยจากจอกนี้ไม่ใช่แค่ความรู้สึกธรรมดาไม่ใช่แค่จอกธรรมดาที่มีน้ำเฉยๆแต่ว่ามีปลาด้วยหมายถึงว่าความอุดมสมบูรณ์ The High Priestess The Magician The High Priestess มาคู่กันนะฮะญาณหยั่งรู้ ผู้ที่มีสัมผัสพิเศษ สัมผัสถึงพลังธรรมชาติ เข้าถึงธรรมชาติเข้าถึงจิตวิญญาณภายใน กับ Six of Cups โหไพ่ถ้วยความรู้สึกมาเต็มๆนะฮะ คือ ติดปีกโบยบินรักษาความรู้สึกของผู้อื่นนะฮะ นำมาซึ่ง ดอกผลความอุดมสมบูรณ์แล้วก็โอกาสความ เปิดความ จะได้เห็นคุณน่ะจะได้เห็นอีกมุมมองหนึ่งอีกตัวตนหนึ่งของคุณที่คุณนั้นคิดไม่ถึงคุณอาจจะรู้ว่าคุณเป็นคนอย่างไรคุณทำอะไรได้คุณเก่งอะไรแต่ว่าคุณจะไม่เข้าใจมันจนกว่าคุณจะได้ลองทำได้ลองทำจริงๆนั่นแหละคุณถึงจะรู้ว่าสิ่งที่คุณเป็นหรือว่าสิ่งที่คุณได้รับมาสิ่งที่คุณทำได้น่ะมันมีค่ากับคนอื่น มัน คือ คุณจะไม่เข้าใจจนกว่าคุณจะได้ส่งต่อความรู้สึกออกไปแล้วความรู้สึกนั้นย้อนกลับมา จนกว่าจะได้รับคืนกลับมานั่นแหละความรู้สึกขอบคุณการให้แล้วได้รับความขอบคุณ ในวันที่มันสำเร็จแล้วในวันที่ช่วยให้คนหนึ่งคนใดพ้นจากทุกข์พ้นจาก เคราะห์กรรมได้เห็นแสงได้แบบ ได้เห็นแสงได้พบเจอแสงสว่างอีกครั้งหนึ่งนะโอ้โหแบบมันมีค่ามากจริงๆนะ เหมือนกับกำลังใจในวันที่ไม่มีกำลังใจในวันที่ต้องการมันก็มีค่ามากๆนะ จนกว่าคุณจะได้ให้ไปแล้วได้รับกลับมาคุณถึงจะเข้าใจ นะฮะอยากจะ กระโดดออกมา พลังงานของการ คือ โอ้ยขนลุกไม่รู้ว่าคืออะไร ไม่รู้ว่า ไพ่จะบอกอะไรจริงๆกันแน่แต่ว่าผมเข้าใจ <laughs> อยู่คนเดียวอีกแล้ว คือไพ่ชัดมากเลย เป็นพลังงานบวกให้กับผู้คนแม้แต่ว่ากำลังใจเพียงน้อย กับได้ คุยกับคนที่ไม่เหลือใครอะไรยังไงเนี่ยมันคือแบบ มันมีค่ามากนะ ใดๆนั้นนะฮะไพ่เหมือนจะมาเตือน Sea of Dragon มังกรแห่งท้องทะเล พลังงานภายในของคุณนั้น Majestic Spirit Soul Light Depth คือมันพิเศษมันมีพลังมากกับความพลังของคุณ การ สิ่ง พลังของคุณที่คุณได้มาที่คุณมีน่ะมันมีค่ามันมีพลังมันเขาเรียกอะไรอ่ะ มันมีผลกับ มันมี damage อะ <laughs> มี damage มีผล มีผลแหละมีแรงมีเขาเรียกอะไรวะ แรงกระทำอะ คือบางคนพูดเหมือนกันแต่ว่าเข้าถึงใจไม่เท่ากันอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกับทำน้อยได้มากเหมือนออกแรงน้อยแต่ว่า damage แรงอะไรอย่างเงี้ยครับ อะไรอย่างนั้นเนาะ สิ่งที่คุณทำเพียงน้อยมันก็มีค่ามากจริงๆใดๆ โอ้ยอะไรเนี่ย Trident ตีศูนย์ของโพไซดอนเหรอ Trident Remember that true Strength พละกำลังมา From within ความทรงจำ คือ ความทรงจำก็จะตีไปได้ว่าเป็นอดีตที่ผ่านมาหรือว่าบทเรียนที่ได้รับมา หรือเป็น นิสัยเก่าของเก่าของคุณที่ได้รับมานั้น มีพลังมากจริงๆอาวุธเป็นอาวุธ อาวุธพลังมี อาวุธมีหรืออะไรอีก Siren Call เสียงเรียกจากหัวใจ เมโลดี้จังหวะ นำทางคุณ Your true purpose ว้าว ก็จังหวะไง พลังมีอาวุธมี แล้วจังหวะมีจังหวะถึงแก่ถึงจังหวะแล้วถึงเวลาที่ใช่แล้ว เสียงเรียก Siren Call เสียงเรียก ของนางเงือกเสียงเรียก ของความเงียบเสียงจากตัวตนเสียงจากภายในเสียงจากความเงียบ เสียงเรียกในความเงียบ เป็นอะไรได้บ้างก็เป็นเสียงจากภายในของคุณนั่นแหละครับ พลังมีอาวุธมี เวลาใช่นะฮะก็ เป็นกำลังใจให้กับ เจ้าของคลิปแล้วก็ดีใจที่ได้เจอนะฮะแล้วก็ได้ โอ้ยได้อะไรได้เจอแหละได้ รู้จักนะครับก็ยินดีที่ได้รู้จักกับ ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับผมขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมนะครับขอบคุณกำลังใจทุกๆกดไลค์ใดๆนะฮะที่ทำพอทำให้กันได้นะฮะขอบคุณมากๆเลย ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณครับขอให้ทุกคนมีความสุขครับมีความสุขในวันลอยกระทงขอบคุณมากครับสวัสดีครับ